คนดูพร้อม พร้อมห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะเกษตรทอล์กวันนี้นะคะพบกับดิฉันออยกมลชนกค่ะ วันนี้เรามีประเด็นหลากหลายประเด็นนะคะที่จะมาพูดคุยกันและประเด็นที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันวันนี้ก็คือประเด็นเกี่ยวกับภาคการเกษตรไทยกับความท้าทายในอนาคตค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญสองท่านด้วยกันนะคะก็คือคุณภูมิยุติพงศ์แล้วก็คุณแอมวรลักษณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ คือตอนนี้ภาคการเกษตรไทยของเรากำลังเผชิญกับความท้าทายอย่างมากค่ะและเกิดคำถามว่าเกษตรกรไทยพร้อมกับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่คะ โดยขออนุญาตแบ่งความท้าทายออกเป็นสี่หัวข้อหลักๆนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อภาคการเกษตรเกี่ยวกับเทคโนโลยี เกษตรยุคใหม่เรื่องของพัฒนาการของภาคการเกษตรในชนบทแล้วก็การค้าโลก ที่เปลี่ยนแปลงค่ะ ด้วยปัจจุบันสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมากหรือที่เราอาจจะได้ยินเกี่ยวกับ climate change นะคะหรือตอนนี้ร้ายแรงกว่านั้นก็คือเราจะเจอกับคำว่าภาวะโลกเดือดค่ะอยากจะทราบว่าภาวะโลกเดือดหมายความว่าอย่างไรบ้างคะ
จริงๆคำว่าภาวะโลกเดือดนะคะยังไม่ถูกใช้อย่างเป็นทางการหรือว่าในวงการวิชาการ มากนักนะคะเนื่องจากว่าเป็นคำพูดของเลขาธิการขององค์การสหประชาชาติเป็นคนพูดขึ้นนะคะเพื่อให้เราเนี่ยมีความตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปอย่างค่อนข้างฉับพลันถึงแม้ว่าถ้าเกิดในอนาคตสภาพอากาศยังเป็นแบบนี้อยู่ก็อาจจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสถึงแม้ว่าเราเนี่ยนะคะจะมองว่ามันไม่ได้สูงมากแต่ด้วยความที่ปัจจุบันนะคะสภาพอากาศเนี่ยมันค่อนข้างที่สูงมากอยู่แล้วถ้าเพิ่มขึ้นมาก็จะสูงขึ้นไปอีกถ้าเรายังไม่มีการที่จะปรับตัวหรือว่ารับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็จะส่งผลกระทบนะคะต่อทั้งภาคเศรษฐกิจแล้วก็สิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังเป็นปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของภาคการเกษตรด้วยค่ะ
ค่ะแล้วภาคภาวะโลกเดือดที่เกิดขึ้นอะค่ะมันส่งผลต่อภาคการเกษตรไทยของเราอย่างไรบ้างคะคุณภูมิ
ครับแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศหรือภูมิอากาศนะครับส่งผล ปัจจัย ในหลายๆด้านนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญประการหนึ่งเลยก็คือเรื่องของปริมาณน้ำฝนนะครับที่ มีความไม่แน่นอนแล้วก็คาดการณ์ไม่ได้นะครับรวมถึงอุบัติการณ์ของภัยแล้งและน้ำท่วมนะครับที่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยมีความถี่ในการเกิดขึ้นมากมากขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วผลกระทบที่เกิดขึ้นอะค่ะเรามีวิธีการรับมือกับสถานการณ์นี้อย่างไรบ้างเหรอคะ
ก็อาจจะเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็การลดลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยจะช่วยเรื่องของการเพิ่มผลผลิตนะครับการลดต้นทุนการผลิต การ จัดการดินและน้ำอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีที่เรียกว่าเกษตรแม่นยำนะครับที่เกษตรกรให้ความสนใจแล้วก็มีความคาดหวังว่าจะ เข้ามาช่วยเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันครับ
แล้วคำว่าเกษตรแม่นยำอะค่ะมันหมายถึงอะไรแล้วก็มันคืออะไรเหรอคะคุณแอม
คำว่าเกษตรแม่นยำถ้าให้เราเนี่ยเอ่อเข้าใจง่ายๆนะคะก็เป็นการที่เราใช้เทคโนโลยีเข้ามาร่วมในระบบผลิตทางการเกษตรค่ะซึ่งมีหลักสำคัญสำคัญเลยก็คือการเอ่อจัดการที่แตกต่างค่ะโดยเราจะใช้เข้ามา เพื่อใช้ในการผลิต ทางการเกษตรนะคะโดยการจัดการ น้ำปุ๋ยดินหรือว่าเป็นการให้เอ่อวัคซีนแก่สัตว์หรือว่าการจัดการสัตว์ในฟาร์มว่าควรจะให้ปริมาณแค่ไหนระยะเวลาที่เหมาะสมก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะโดยเมื่อเรานำเข้ามาแล้วนะคะมันต้องเป็นการเพิ่มปริมาณและก็เพิ่มคุณภาพในฟาร์มได้ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ค่ะความเรามีความพร้อมมากแค่ไหนคะในการใช้เทคโนโลยีในการเกษตรอะค่ะ
ความพร้อมเราต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆเลยค่ะก็คือเป็นเอ่อในเกษตรกรรายใหญ่แล้วก็เกษตรกรรายย่อยซึ่งเกษตรกรรายใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความพร้อมสูงทั้งในด้านของทุนทรัพย์และก็ ผู้ใช้เทคโนโลยีเองแต่ในเกษตรกรรายย่อยค่ะเราต้องยอมรับว่าเกษตรกรส่วนใหญ่มีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ปีนะคะซึ่งค่อนข้างที่จะสูงมากในถ้าเราเอาไปเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆ อีกทั้งนะคะเทคโนโลยีที่เรานำมาร่วมด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีราคาที่สูงมากการใช้งานเนี่ยเราต้องคำนึงถึงตรงนี้อย่างมากเลยค่ะถ้าเกิดว่าเราไม่มีปัญหาตรงนี้เข้ามาเป็นตัวเกี่ยวข้องการใช้เทคโนโลยีก็จะมากค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้เกษตรกรมีความต้องการที่จะใช้เทคโนโลยีไหมคะ
แน่นอนว่าต้องการค่ะถ้าเกษตรกรเห็นว่าเทคโนโลยีนั้นมีความสำคัญเข้ามาช่วยเพิ่มปริมาณคุณภาพและก็ผลผลิตในแปลงนะคะและก็ใช้งานง่ายราคาเข้าถึงได้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการใช้ค่ะ
แล้วณเวลานี้ค่ะวิถีชีวิตของภาคการเกษตรไทยเราค่ะ กำลังเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนเหรอคะ
ก็ในปัจจุบันนะครับมีการนำเครื่องจักรและเทคโนโลยี ที่เข้ามาช่วยเหลือการเกษตร หลาย ๆ ด้านนะครับ ปัจจุบันเกษตรกรก็มีการนำเข้ามาใช้ แต่ว่าด้วยปัจจัยบางอย่างนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยมีข้อจำกัดในการนำมาใช้นะครับ จะยกตัวอย่างง่าย ๆ เช่น ขนาดพื้นที่ของเกษตรกรเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากพอที่จะอยู่ในจุดคุ้มทุนที่จะนำเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีขั้นสูงเข้ามาใช้ หรืออาจจะเป็นภาพของการที่เกษตรกรมีพื้นที่โดยรวมเนี่ยเยอะ แต่มีลักษณะในการกระจัดกระจาย ซึ่งจุดนี้ก็ ไม่สามารถนำเครื่องจักรหรือเทคโนโลยีการเกษตรเข้ามาใช้นะครับ อีกทั้งเกษตรกรเนี่ยอาจจะยังมีชุดความคิดหรือการปฏิบัติเดิมๆที่ผิดนะครับ แล้วก็เกษตรกรเนี่ยอาจจะมีความ คลาดเคลื่อนหรือขาดความตระหนักในการรักษาสิ่งแวดล้อมหรือการรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยจะมีผลต่อคุณภาพการผลิตราคาผลผลิตนะครับ ที่ในปัจจุบันเนี่ย มีเงื่อนไขมากมายที่เกิดขึ้นเรื่องของเป็นการข้อจำกัด ทางเศรษฐกิจนะครับ
แล้วถ้าเกษตรกรยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงวิธีการทำการเกษตรค่ะในตลาดสินค้าเกษตรค่ะเราสามารถแข่งขันกับตลาดในต่างประเทศได้ไหมคะ
ก็ต้องตอบเลยว่าค่อนข้างที่จะยากนะครับ เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าการค้าโลกเนี่ย เปลี่ยนไปในทิศทางหนึ่งแล้วนะครับ มีการให้ความสำคัญ มีการ เจรจาต่อรองเรื่องของการค้าในมิติใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีการเกิดขึ้นของกลุ่มการค้าระดับภูมิภาคมากมายนะครับ นอกจากนี้ความต้องการของตลาดและผู้บริโภคก็มีทิศทางเปลี่ยนแปลงไปนะครับ โดยผู้บริโภคหรือตลาดเนี่ยเน้นความยั่งยืน ให้ความสำคัญกับการรักษาสิ่งแวดล้อมและสังคมมากขึ้นนะครับ ประเทศไทยเลยต้องสร้างความแตกต่างในเรื่องของผลผลิตและผลิตภัณฑ์นะครับ โดยยึดมั่นในมาตรฐานที่สูงขึ้นในด้านระบบการผลิต คุณภาพการผลิต แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลสิ่งแวดล้อม และก็รับผิดชอบต่อสังคมครับ
ค่ะแล้วมีอีกหนึ่งคำถามนะคะที่อยากจะถามทั้งสองท่านนะคะ ทั้งสองท่านคิดว่าเราควรทำอย่างไรเพื่อให้สินค้าเกษตรเกษตรไทยเราค่ะไปสู้กับสินค้าเกษตรในต่างประเทศเราได้อะค่ะ
เราต้องมาตั้งเป้าหมายกันใหม่ค่ะ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนมากขึ้นว่าเราต้องการสินค้าประเภทไหน แล้วก็เราต้องเน้นที่คุณภาพไม่ใช่แค่ปริมาณต่อแปลงที่เราคาดว่าจะได้รับ อีกทั้งนะคะในปัจจุบันเทรนด์โลกของผู้บริโภคเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปมาก ผู้บริโภคมีตัวเลือกในการเลือกบริโภคสินค้ามากขึ้น ทุกคนต้องการสินค้าหรือว่าอาหารที่มีโภชนาการสูงขึ้น แล้วก็ต้องรักสิ่งแวดล้อมด้วยในระบบของการผลิตค่ะ ถ้าการผลิตมีการที่รักสิ่งแวดล้อม ผู้บริโภคก็จะมีความสนใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกทั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเอ่อบรรจุภัณฑ์ ถ้าเราสามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้ว่าบรรจุภัณฑ์ของเราหรือว่าสินค้าของเราเนี่ยผลิตมาจากที่ไหน มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน สิ่งนี้ก็จะทำให้เราสามารถนำไปสู้กับตลาดโลกได้ค่ะ
แล้วคุณภูมิล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็เช่นเดียวกันครับต้องตั้งเป้าหมายกันใหม่ครับ ประเทศไทยมีพื้นที่การเกษตรที่เยอะเมื่อเทียบกับปริมาณพื้นที่ในประเทศก็จริงนะครับ แต่ว่าเมื่อเอาไปเทียบกับพื้นที่การเกษตรของประเทศยักษ์ใหญ่ ที่ เกี่ยวกับข้องกับการเกษตรในโลกนี้ครับ ประเทศไทยมี พื้นที่น้อยกว่าเขาอยู่หลายเท่านะครับ ดังนั้นเราต้องมาตั้งเป้าหมายกันใหม่โดยการที่เราควรจะเน้นเรื่องของคุณภาพผลผลิตไม่ใช่เน้นปริมาณครับ ไทยต้องเอาจุดเด่นเรื่องของ คุณภาพทั้งรสชาติกลิ่นแล้วก็เนื้อสัมผัสไปต่อสู้กับตลาดโลกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ลดผลกระทบต่อสังคม ซึ่งประเด็นนี้จะเป็นสิ่งสำคัญของภาคการเกษตรในอนาคตนะครับ ที่คนทั้งโลกให้ความสนใจ ไทยก็ต้องปรับตัวเพื่อจะเป็นประเทศที่ มีคุณคุณภาพผลผลิตที่ดี มีระบบการผลิตที่ดี ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยต่อสังคมผู้คน และเป็นประเทศที่พร้อมก้าวสู่การเกษตรในยุคใหม่ครับ
ค่ะและอันนี้จะเป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของทั้งทั้งสองท่านนะคะที่เรานำมาคุยเกี่ยวกับประเด็นปัญหาของภาคการเกษตรไทยค่ะถ้าหาก สามารถถ้าหากท่านใดสามารถ ถ้าหากท่านใดสนใจเพิ่มเติมก็หาก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณคุณแอมแล้วก็คุณภูมิมากค่ะที่มานั่งพูดคุยกันในวันนี้ แล้วก็พบกันใหม่พบกันใหม่ในเกษตรทอล์คข้างหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ